สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเจอกับพรีม channel อีกเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้พรีม channel จะพาคุณผู้ชม มารู้จักกับเคราฤาษีกันนะคะ เคราฤาษีก็ เป็นพืชไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่เป็นไม้แขวนนะคะ สามารถปลูกได้ง่าย รักษาไม่ยากนะคะ แต่ว่าพิมไม่เคยปลูกนะคะ พิมก็ไปขอรับความรู้จากสวนมาแล้วก็จากท่านผู้รู้ที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงเคราฤาษีมาแล้ว เคราฤาษีเป็นไม้แขวนชอบอยู่ที่โปร่งแล้วก็ชอบแดดนะคะ โดยที่พิมจะเอากระจาดใบนี้นะคะ กระจาดใบนี้พิมพ์ซื้อมา10 บาท เราจะ ทำเป็นที่อยู่ของเขานะคะ เป็นที่อยู่ของไอ้เคราฤาษีนะคะ วันนี้ โดยที่พิมพ์จะนำเอา เคราฤาษีนี่ จับมาอย่างนี้นะคะ ทีละเส้นนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เอาแหย่เข้าไปตามรูเลยนะคะ เอาสอดเข้าไปเลยค่ะ สอดเข้าไปแล้วก็ห้อยอย่างนี้เลยค่ะ ห้อยลงอย่างนี้เลย แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ ว่าเราจะเอายาวเอาสั้น แค่ไหนก็ห้อยเข้าไปอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็เลือกมาทีละเส้นนะคะ พิมพ์จะเว้นช่องว่างไว้หนึ่งช่องนะคะ ก็คือไม่ให้เข้าหนามากนะคะ เพราะว่าเส้นเขาจะแห้งตายไม่สวยนะคะ เราก็ห้อย ไม่ห้อยหนาค่ะ เดี๋ยวเวลาเราห้อยไว้เดี๋ยว เขาก็จะขยายออก ตอนแรกพิมพ์ว่า จะปลูกเดฟนะคะ <laughs> แต่ว่า เดฟพิมพ์ก็ได้พันมาแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้ได้เคราฤาษีนี่มันต้องรีบทำนะคะ เอาเก็บไว้ไม่ได้ต้องรีบทำ พิมพ์ซื้อจากเพื่อนบ้านมานะคะ แต่ถ้าไปซื้อที่สวนนี่ พิมพ์ซื้อมาเมื่อวันก่อนซื้อที่สวนน่ะ35 บาทก็ เล็กๆค่ะ ได้แบบกระถางเล็กๆ แต่นี่พิมพ์ซื้ออยู่ กับเพื่อนข้างบ้านเขาก็ให้พิมพ์มาเยอะอยู่ ก็รดน้ำวันละครั้งนะคะ ก็มีให้ปุ๋ยบ้าง คุณผู้ชมเห็นไหมคะ พิมพ์ชะเง้อตาม เขาแขวนไว้ยังไงก็ได้นะคะเขาแขวนตามราวตามอะไรเขาก็แขวนได้ พิมเห็นเขาแขวนเขาเอาพาดไว้ตรงไหนมันก็ไม่ตายอ่ะพิมเคยแบบไปเจอที่วัดเนาะพิมไปวัดนะพิมไปเจอเขาเอาพาดตามรั้วไว้ <laughs> พาดตามรั้วไว้มันก็ไม่ตายอ่ะมันก็พิมจะเอาอีกแถวหนึ่งนะคะ มันรูใหญ่ รูตะกร้ารูใหญ่อยู่ค่ะ ทำง่ายอยู่ จะได้เป็นพุ่มสวยๆแต่ว่า เขาบอกว่าให้ระวังนกว่างี้แหละแต่ว่านกบ้านพิมพ์เยอะๆจะระวังยังไงเนาะนี่ ต้องบอกว่านก คุณนกคุณอย่ามาขโมยของฉันนะว่าอย่างนี้เหรอ นกบ้านพิมพ์เยอะค่ะ ทำรังอยู่เขาเสาไฟฟ้าข้างบ้านนี่ วันนี้พิมพ์ก็ได้อโกนิมามาด้วยนะคะ พิมพ์ไปซื้อเคราฤาษีเขาแล้วก็ บอกเขาว่า เอาเคราฤาษีด้วยแล้วก็เอาอโกนิมาด้วยค่ะที่สวนเดี๋ยวนี้ไม้มงคลไม้ประดับนี่ แพงมากแพงเวอร์เลยค่ะแพงแบบ ยิ่งประเภทไม้ด่างนะคะ ไม้ด่างเดี๋ยวนี้นะ อย่าพูดถึงเลยไม้ด่างเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนราคาหลักร้อยจากหลักร้อยเป็นหลักพันจากหลักพันเป็นหลักหมื่น คิดดูสิแล้วคนตกงานน่ะ อย่างพิมพ์นี่บอกตามตรงเลยพิมพ์ไม่กล้าซื้อหรอกไม่มีสตังค์จะซื้อได้หรอกถ้าหลักหมื่นน่ะบอกตรงๆแต่ว่า เดี๋ยวนี้ วงการไม้ประดับเขาปั่นราคากันเนาะ เขาปั่นราคากัน เพราะว่า คนตกงานเยอะๆพวกเขามีสตังค์หน่อยนะเขาก็หันมาเล่นไม้มงคลกันนะคะ แล้วก็ราคาก็ปั่นขึ้นปั่นขึ้น พวกสวน ดอกไม้น่ะ สวนไม้น่ะ สวนไม้ประดับสวนไม้มงคลนะเขาปั่นราคาค่ะ ต้องหาซื้อในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ หาซื้อตามเพื่อนบ้านเรานี่แหละ อยากให้เป็นสวนไม้ประดับแบบเต็มตัวอยู่ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ สะสมก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นยังไงคะ เนี่ยพิมพ์ใส่2แถวอะค่ะ โอ้สวยแล้ว สวยไหมคะคุณผู้ชม สวยไหม ใส่2แถว สวยอยู่นะ พิมพ์ว่าสวยนะ <laughs> เดี๋ยวทีนี้พิมพ์จะเอาลวด ทีนี้พิมพ์จะเอาลวด เกาะแล้วเอาไปแขวนนะคะ ขอวางไว้หลบก่อน ซื้อมาเส้นละ5 บาท ซื้อจากสวนดอกไม้นะคะ แล้วทีนี้พิมพ์จะหัก ใช้มือพิมพ์ไม่มีครีมจะหนีบเหล็กหนีบอะไรพิมพ์ไม่มี เดี๋ยวคงต้องหาซื้อไว้นะคะ ทีนี้พิมพ์จะเอา ทำให้มันงอนะคะ ก็กะเอานะคะว่า กะเอาว่า เขาจะเกี่ยวกระถางไว้ได้อย่าง ให้ไม่หลุดนะคะ ให้เขายึดกระถางไว้อะค่ะ ให้ลวดนี่ยึดกระถางไว้ เวลาลมเวลาอะไรพัดมา เขาจะได้ไม่ร่วงหล่นนะคะ พิมก็จะเอาประมาณนี้นะคะ พับลงประมาณ1 นิ้วอะค่ะ วัดด้วยสายตานะคะ ทีนี้พิมก็จะแหย่เข้ารู ของกระถางเลยนะคะ พิมจะเอาตำแหน่งแถวที่2นะคะ ช่องว่างที่2กะระยะเอา เดี๋ยวพิมจะไปแขวนนะคะ อันนี้ที่พิมพ์ซื้อมาเมื่อวาน35 บาท เขาใส่แบบ เป็น กระถางที่เขาทำมาเฉพาะนะคะ เล็กๆเนี่ย35 บาท ค่ะ พิมพ์ทำอีกอันอยู่นะคะ สีส้มนี่พิมพ์ทำอีกอันหนึ่งเพราะว่ามันยังเหลืออยู่เนาะ ทำอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวคลิปต่อไปพิมจะ เอาอโกนิมาลงกระถางนะคะ ทีนี้เงินหายากค่ะ พิม ไม่รู้เนาะบางคนเขาก็บอกว่าเงินหาง่าย แต่สำหรับพิมนะพิมว่าเงินหายากแล้ว นี่ค่ะคุณผู้ชมสวยไหมคะ เพราะว่าไม่ให้ มันทับกันนะคะ เขาจะห้อยแบบว่าให้เขาแบบ ไม่ทับกันน่ะเขาไม่ชอบทับกันถ้าทับกัน ถ้ามันหนาเส้นเขาทับกันน่ะมันจะแห้ง เขาบอกว่าให้มันอยู่แยกตัวอย่างนี้แหละ กระถางนี้พิมจะใส่แถวเดียว สวยอยู่เนาะ พิมว่ามันสวยอยู่ เดี๋ยวเขาก็หนาขึ้นเองแหละเดี๋ยวเขาจะ แพร่ขยายของเขาเอง ไอ้ส่วนที่เหลือนี่มันหลุดเนาะมัน เขาบอกว่ามันเป็นธรรมดามันต้องหลุดตามธรรมชาติของมันมันสั้นๆเนี่ยพิมก็จะเอาเพาะไว้เดี๋ยวพิม จะวางเพาะไว้ จริงๆพิมว่าจะปลูกเดฟนะวันนี้ พิมได้เดฟมา แต่ว่าอโกนิมานี่มันก็ได้มาเดฟนี่รอได้อยู่ ปลูกอโกนิมาก่อน นะคะ แถวที่5อย่างระยะให้กะเอาว่า ให้เขาแบบทรงตัวได้นั่นแหละ ค่ะเดี๋ยวพิมหาที่ห้อยก่อนนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเคราฤาษีพิมพ์ สวยไหมคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ฝั่งนี้พิมพ์ก็จะห้อยตามต้นของเศรษฐีวินสันนี่แหละค่ะ คอยดูว่าเขาจะ อยู่ได้ไหมแต่ว่าเศรษฐีวินสันพิมพ์อยู่ที่ร่มนะคะตรงนี้ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้เราก็ได้มารู้จักกับเคราฤาษีแล้วก็ได้ปลูกเคราฤาษี ไปพร้อมๆกันกับพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะค่ะสวัสดีค่ะ